มันเป็นหินอ่อนมันของหายาก ไปขายคือไทยนี่ได้หลายตังค์เนี่ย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 เห็นบ่มันอ่อนได้ เนี่ย เก็บไว้นะนี่จะแพงหลาย นี่ฝึกแล้วก็ อืม
โอ้ละไม่นะ
เออก็ก็จับแน่นๆนี่ตื่นมาเศร้าๆนี่เขาฝึกเอาทุกวันจับแล้วก็ เด็ดหน่อยๆก็นี่นี่นี่จับให้แน่นๆนิดหน่อยบึ้งนะแล้วจับหัวมันแน่นๆแล้วก็ดึง